สวัสดีครับ อยู่กับช่อง Dream service mdf มีเพื่อนๆขอเข้ามาทางคอมเมนต์บอกว่าอยากได้วงจรไฟพวกไฟชาร์จ แล้วก็ไฟจุดระเบิดของ RC หนึ่งร้อย วันนี้นะครับผมจะมายกตัวอย่างรถ Suzuki RC หนึ่งร้อย รุ่น DE DG และ DK อ่ามาดูวงจรแรกกันเลยนะครับ เป็นวงจรของระบบจุดระเบิดนะ ผมจะใช้ปากกาแดงกับอันนี้วาดเอานะครับ อาจจะวาดไม่สวย แต่ก็ต้องขออภัยด้วย อันนี้เป็นชุดแมกนีโต ก็จะแบ่งออกมาแบบนี้ อันนี้เป็นขดลวดนะครับ ขดลวดของไฟแสงสว่าง ขดลวด ขดลวด ไฟชาร์จ อาจจะตัวหนังสือหมอนิดนึงนะครับ ต้องขออภัย วิ่งขึ้นมาปั๊บ ขดลวดปึ๊บปึ๊บปึ๊บ แล้วก็วิ่งออกไป อันนี้เป็นขดลวดของไฟจุดระเบิดนะครับ ขดลวด ขดลวด จุดระเบิด จุดระเบิด อันนี้เป็นลงกาวอ่ะตัวนี้เราจะไม่พูดถึงนะครับ เรามาพูดถึงเรื่องของระบบจุดระเบิด ออกจากขดลวดจุดระเบิดนะ มันจะเป็นสายไฟสีดำคาดแดง หลังจากนั้นสีดำคาดแดงมันจะวิ่งขึ้นมา แยกออกไปสองทาง ทางที่หนึ่งนะครับ ไปที่สวิตช์กุญแจ ก็คือสวิตช์จุดระเบิด ลงกาว อันนี้เป็นสายสี สายลงกาวเนี่ยจะเป็นสีดำคาดขาวของสวิตช์จุดระเบิดนะ สวิตช์กุญแจ ออกจากขดลวดสายสีแดงคาด เอ้ยสายสีดำคาดแดงวิ่งมาเพื่อที่จะมารอนะครับ มารอ เวลาเราปิดสวิตช์กุญแจ เครื่องก็จะดับนะ ในตำแหน่งที่รถสตาร์ทและทำงานได้อยู่เนี่ย สวิตช์กุญแจ หน้า contact ของสวิตช์กุญแจนะครับ มันจะไม่ต่อกันนะ สายเอ่อสายไฟเส้นนี้มันจะไม่ต่อกัน เมื่อเราปิดกุญแจปั๊บ สายไฟเส้นนี้มันจะมาต่อกันทันที เมื่อต่อกัน มันก็ทำให้รถดับนะครับ อ่า เมื่อรถทำงานสายไฟมันก็จะเปิดนะครับ เปิดหน้า contact ไม่ต่อกัน อ่ะ อีกเส้นหนึ่ง อีกเส้นหนึ่งมันจะวิ่งมาที่ชุดคอยหัวเทียน และก็ชุด ซี ดี ไอ ซึ่ง คอยหัวเทียนและ ซี ดี ไอ เนี่ยมันจะถูกรวมมัดรวมอยู่ในจุดเดียวกันหรือในตัวเดียวกันนั่นเอง อันนี้เป็นคอยจุดระเบิด คอยจุดระเบิด จุดระเบิด และชุด ชุด ซี ดี ไอ สองตัวนี้มันจะถูกมัดรวมอยู่ในตัวเดียวกัน อันนี้เป็น อันนี้เป็นหัวเทียนนะครับ หัวเทียน อ่ะ สายไฟ สี ดำคาดแดงอีกหนึ่งเส้นนะครับมันแยกออกจากจุดต่อนี้ มันก็จะวิ่งมาที่ คอยจุดระเบิดหนึ่งเส้นนะครับวิ่งมาที่คอยจุดระเบิดหนึ่งเส้น ปึ๊บ ออกจากคอยจุดระเบิดหนึ่งเส้น มันก็จะวิ่งไปลงกาวลงกาวที่สายสี ดำคาดแดง อ่า ดำคาดขาวขออภัยนะครับลงกาวที่สายสีดำคาดขาว วงจรมีประมาณนี้นะครับของ อาร์ ซี อาร์ ซี ร้อยรุ่น ดี อี ดี จี และ ดี เค สำหรับเพื่อนๆที่ขอมานะครับจัดให้เรียบร้อยแล้วอีกครั้งนะครับ ไฟนะ ออกจากขดลวดจุดระเบิดสายสีแดงคาดไอ้ดำคาดแดง วิ่งมานะครับมันจะแยกออกเป็นสองทาง อีกเส้นหนึ่ง มันวิ่งมาที่สวิตช์กุญแจเพื่อรอลงกาวเวลาเราดับเครื่อง อีกเส้นหนึ่งแยกออกมาเป็นสายสีดำคาดแดงเหมือนกันวิ่งไปที่คอยหนึ่งเส้น ที่คอยจุดระเบิดและชุด ซี ดี ไอ มันจะมีปลั๊กนะครับมีปลั๊ก P อยู่เอ่อมีปลั๊ก สอง พี อยู่นะครับก็คือมีสายไฟอยู่สองขั้วขั้วหนึ่งก็เป็นดำคาดแดงอีกขั้วหนึ่งก็เป็นสายสีดำคาดขาวเพื่อที่จะเป็นลงกาวอ่าลงกาวอันนี้ก็เป็นคอยหัวเทียนมีประมาณนี้นะครับ ถ้าหากใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะครับอยากได้วงจรไหนก็คอมเมนต์เข้ามาเดี๋ยวหามาให้ถ้าหากหาได้นะ อ่าแล้วเจอกันใน อี พี ต่อไปครับสวัสดีครับ